วันนี้เราจะมารีวิวตัวละครที่ได้ skin แอนนาใน HOK กันน้องเขาชื่อ
西施。
อะไรจีจือนะ
ซีจือ
อ๋อซีจือ เรียกน้องแอนนาให้มันจบๆดีกว่า น้องคนนี้เป็นตำแหน่ง mage และก็ support นะ ใช่ เอาไป sup ได้ แต่จะเป็น sup ควบคุมไม่ใช่ sup tank skill 1จะดูดศัตรูเข้าสู่ศูนย์กลาง และสามารถควบคุมศัตรูให้ไปซ้ายไปขวาได้ สามารถใช้ได้หลายกรณี อย่างศัตรูวิ่งได้ก็สามารถจะดันมันออกไปจากเรา หรือศัตรูพยายามจะหนีที่ไม่ใช่ตัวขาตายก็สามารถดึงมาหาเราได้ เป็นไง อย่างเจ๋ง จะเจ๋งกว่าใช้คู่ skill 2 skill 2จะเป็นการปล่อยพลังเวทออกไปเป็นดอกบัว แล้วตรงกลางจะระเบิดตูม ฟังดูเหมือนไม่มีอะไรเป็นการแค่ปล่อยพลังเวทแล้วก็ตูมใช่ไหม แต่มันต้อง combo กับ skill 1เห็นปะ หากคุณมี skill 1 skill 2จะวิ่งไปหาอัตโนมัติ สามารถเลือกได้ว่าจะทำ damage แบบไหนระหว่าง skill 1ให้โดนและปล่อย 2ให้ไปหา หรือจะปล่อย skill 2ไปก่อนแล้วค่อย skill 1นั่นก็ได้เหมือนกัน แล้วก็ค่อยดึงศัตรูมาเข้าป้อม เป็นไง เจ๋ง ulti จะเป็นการรี cooldown ท่า2ของเราและจะลด cooldown ท่า2ด้วยจากปกติ 7 วิจะเหลือประมาณ 4 วินาที สามารถใช้ได้รัวๆถ้าคุณเกี่ยวศัตรูไว้ได้ skill 1และนี่ก็ปล่อย2รัวๆบอกเลยว่าระเบิดตูมตามตูมตามตมปุ่ม อ่ะและ skill 1จากที่ปกติมันดึงได้ครั้งเดียว มันจะดึงได้2ครั้ง เรียกได้ว่าสามารถดึงเข้าป้อมได้เลยนะทำไปเล่นไป น่ากลัว พอเห็น skill อย่างนี้แล้วฉันนึกไม่ออกแฮะว่าจะเป็นแอนนายังไงอะแอนนามันออกสายกายภาพอันนี้ออกแนวเวทมนต์ หรือจะมาเป็นแค่โมเดลแอนนานะ ไม่แน่ใจ เดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตจะไปแจ้งให้ทราบแล้วกันนะ เดี๋ยวดูแล้วกันนะว่าถ้าไปเล่นกับคนแล้วมันจะเป็นยังไง น่าสนใจแค่ไหน คำเตือน คลิปที่คุณจะได้เห็นต่อไปนี้เป็นคลิปที่อัดก่อนที่จะมาสอน combo คือเล่นเกมนี้จบถึงได้รู้ combo แล้วมาอัดไง เพราะฉะนั้นไอ้ combo ที่ว่า skill 1ให้โดนและ2ลอยไปหาคุณจะไม่ได้เห็นในเกมนี้หรอก แต่ที่เอาเกมนี้มาลงไม่ใช่อะไรนะ อาญา execute ไม่ มาจีนนี่กูยังหนีอาญา execute ไม่พ้นจริงๆแล้วเนี่ย บอกเลยว่าบันเทิงแน่นอน ท่า2ก็แรงอยู่นะเนี่ย อาญามาช่วยแล้ว อาญามา skill 2ได้อ๋อ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเมื่อกี้มันเอาอะไรมา โอ้โห อาญาที่จริงใจว่ะ คิดว่ามีแค่ที่ไทย จีนก็มี รู้สึก Wi-Fi ไม่ค่อยเสถียรเลยต้องไปเปลี่ยน แต่ตอนนี้ช่วยแบทแมนก่อน แบทแมนได้ไหม ระเบิดดอกบัว ตู้ม โอ๊ะทำไมเป็นฉันที่เจ็บเอง ทำไมยอมมันแรงจัง แบทแมนได้ไหม ได้อยู่ ก่อนตีเข้าไป ปาตู้ม ไม่ได้ช่วยหาอะไรเลย แต่ก็ได้อยู่ 3 ต่อ 2ยอนบวกยอนบวกยอนบวกปา skill 2ไปไม่โดน แต่ skill 1ดัก ลากมันออกมาลากยอนลากยอนแต่จะลากยอนมาอย่างไกลเลย แล้วก็ยอนเขายอนเราปะทะกันยอนเราเก่งกว่ากูว่าเมื่อกี้ยอนฝั่งนู้นน่าจะกดเดินค้างไว้มันเลยออกมาไกลกว่าปกตินะ แล้วเป็นไงอายะยอนยอนยอนอายะ execute เก็บไป คิดว่ามันจะถึง10ตัวไหมเกมเนี้ย รู้สึกว่ามันกด execute แม่นมาก แบทแมนวิ่งไปเก็บอาญาเขา แต่ซานิตมา ทุบ ทุบโดนไหม creep หมดแล้วนะ ยังไง ปา skill 1ช่วย ช่วยหรือเปล่าไม่รู้ เหมือนจะดึงไปหาแบทแมน แต่น่าจะได้ แต่อาญาออกได้ไหม ยืนอยู่ตรงริมนี้ ยืนอยู่ตรงนี้ โดดมา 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 เออ เราควรจะกลับบ้าน ไม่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 สนิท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 ไม่สนิท skill 1เอ๊ะ skill 1โดนนะ แต่กูตายก่อน เมนเมนแก้แค้น แก้แค้น แก้แค้น ไม่ใช่ตัวนี้สิ โดนมาจากคิกซี่ และอาญาขี่หัวแบทแมน โอ้โห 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 อย่าไปหาทำนะคะ แล้วเป็นยังไง เป็นยังไง มาจงมาจ้าเดี้ยง และอาญามันได้ kill อีกแล้วแก ฉันว่ามันถึง10ตัวแน่ อาจจะ legendary อะไรก็ได้ ใครจะไปดู สวัสดีจ้ายอน เลนบนมีประเด็นและแบทแมนก็เก็บมาจ้าไปได้ โอเมนเก็บซานิตมาได้และเหลือแต่ยอนหัวเดียวกระเทียมรีบ กดมั่วๆ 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 จะเอา assist ให้ตายสิ ฉัน assist เยอะกว่าอาญาอีก แต่ตอนแอบไปส่องตำแหน่งอะคือมันเขียนว่าสามารถเอาไป roam ได้อยู่นะแก คงต้องลองซะแหละ อะไรจะอาญาเอ้า อาญาเขาเสีย passive ง่ายเนาะ อะไรเนี่ยคิกซี่ฮะคิดว่าเป็นลูก GM เกมนี้เหรอ ขอโทษนะจ๊ะ ลูก GM ของ Hok อ่ะ มันคือทูเลนจ้ะ หรือในชื่อของเบ้งบ้านเขาอะนะ อันนั้นอะโคตรลูกรักเลยแล้วยอนกูโดนย้อน ขอโทษเชื่อไม่โดนปาปารัวๆปาสองรัวๆแล้วกันนะ อุ้ยแต่ยอนยอนแรงยอนแรงไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว โอ้โหยอนเดี๋ยวเลือดกระปิ้ว ต่อหน้าต่อตากูเลยยอน แล้วเล่นบนอะไรวะนั่น นี่ ulti อ้อไม่ เก็บยอนได้แต่ฉันไม่ไหว ไออาญาฝั่งนู้นแม่งแปลงร่างแล้วก็ขี่หัวทันอะนึกอาญาเราจะตายไหมโดนมาจ้าจี้โดนมาจ้าจี้ แต่ย้อนเข้ามาลูดลูดลูดหมดลูดหมดลูดหมดอะไรมาจ้ามาจ้าเหรอย้อนก็ลูดหมด พี่แกของจริง และซานิก็มาสับหัว แต่ย้อนลูด Triple Kill ผมนี่กดไลค์ให้เลยครับ โอเมนก็กด666ให้เลย เดี๋ยวนะกูมีโอเมนด้วยเหรอเกมนี้ ย้อนมาช่วยแล้วมาช่วยแล้วปาหนึ่งแล้วก็ดึงดึงแล้วก็ulti รี skill รี skill ปล่อยรัวๆปล่อยรัวๆปล่อยรัวๆอะไรในซานิตซานิตซานิตไม่เอ้ย skill หนึ่งไม่โดนโอ้ยไม่ ฮ่อกูยังไม่ตาย กดไลค์ให้เลยครับ assist 14ฉันว่าอาญาขายของ roam แล้วมาให้กูเถอะนะ นะ แบทแมนเข้าไปทุบซานิตเขา ปล่อย skill รีรัวๆรีรัวๆรีรัวๆเชื่อมโดนไหมไม่โดน เชื่อมไม่ยากว่ะ อะไรจะเป็นกวางอะไรย้อนลูดหมด และย้อนเข้ามาหรือเชื่อมโดน ดึงมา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 ย้อนลูดย้อนลูดโหลูดเต็มๆเลยย้อนคีบอะเต็มหัวเลยเนี่ย ซานิตจะเข้ามาทุบยอนเชื่อมโดนดึงออกไปได้ไหมเอ้าแต่เหมือนยอน flick ใส่ยอนบอกว่าจะดึงออกหาพระแสงอะไรกูจะ flick แกฉันไม่อยากเห็นซานิตสับแล้วก็หลับคู่นะหลับเพราะมาย่าน่ากลัวแล้วฉันจะตายเข้าไปด้วยนะคิดดูดีๆนะโอเมน แกทีมกูมีโอเมนด้วย โอเมนบอกอะไรเด็กคนตีบ้านอยู่นี่ดึงย้อนมา เอ้าย้อนไม่ flick เยี่ยว่ะเหมือนหลุดระยะไปก็ ยังไงยังไงโอ้โอ้โอ้เจ็บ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  โอเมนเหมือนอยากจะได้3ทางแฮะแต่เลือดฉันไม่ไหวแล้วอ่ะ ตีบ้านเถอะนะ ตีตีย้อนตีย้อน เอาตรงไหม อยากเอาไปเล่น roam ฉันรู้สึกว่า mage มันไม่ค่อยได้โชว์อะไรเท่าไหร่แต่ฉันว่าเอาไปเล่น roam น่าจะสนุก น่าจะต้องมีคลิปที่2เอาไปเล่นโรมมิ่ง และอาญาแม่ง kill ไป8เหลือจะเชื่อสุดยอดจริงๆตอนไปส่องตำแหน่ง roam อ่ะมันมีหน้าน้องคนนี้อยู่แสดงว่าเอาไป roam ได้นอกจากน้องคนนี้ยังมีเตี่ยวเซียนด้วยนะแก แสดงว่าไป roam ได้ไม่ผิดกฎ เจ๋งไม่โดนรายงานแน่นอน คลิปต่อไปน้องแอนนาโรมมิ่งที่จริงใจ ฉันไม่เอา execute ไปหรอกนะ ถ้ามีข่าวเอฟเฟกต์ skin แอนนาแล้วจะมารีบแจ้งให้ทราบแล้วกันนะตอนนี้กับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้า